เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกล่าวสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้ที่เรามากับแผนใหม่นะครับก็คือแผน สี่ สาม สาม นะครับโดยปรับจากกลางที่อ่าไม่ใช่กลางสิปรับจากปีกนะครับที่เล่นทางๆกันทั้งสองข้างก็คือ แอล ดับเบิลยู เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะครับจับเข้ามาไว้ตรงกลางแบบเมื่อสักครู่นะครับผมอ่าโดยใช้ตำแหน่งของกองหน้าหรือว่าปีกก็ได้ที่เล่น เอส เอส ได้นั่นเองนะครับผมอ่ะก็จะเป็นลายหน้าต่ำนะครับแผนแบบนี้นะครับบอกเลยว่าโหดมากๆนะครับขอแค่เราเล่นให้เป็นนะครับเดี๋ยวชินาจะบอกว่าเล่นยังไงนะครับสำหรับแผนนี้อ่ะตบเข้ากลางครับแผนนี้มันจะแน่นอุดมไปด้วยแดนกลางทั้งสองข้างนะครับอันนี้ก็จะใช้เดอะบอยกับโมดิชนะครับอ่าตัวนักเตะเนี่ยเพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะครับส่วนชินาเนี่ยกลางสองข้างเนี่ยก็คือถนัดเดอะบอยกับโมดิชมากๆนะครับในการเล่นนะครับไม่ว่าจะแผนไหนก็จะมีสองคนนี้คอยบัญชาเกมอยู่นั่นเองนะครับอ่าพยายามเลือกตัวนักเตะที่มันเข้ามือเรามากที่สุดนะครับอ่าเวลาเล่นเราจะได้รู้สึกว่ามั่นใจในการเล่นแต่ละแผนของเรานะครับอ่าเดี๋ยวดูแบบนี้ครับว่าเราจะเล่นยังไงนะครับอ่าจังหวะนี้ตัดบอลได้ครับออกด้านข้างมาที่โมดิชครับอ่าแดนกลางแผนนี้จะคอยที่จะ support กันเยอะมากนะครับรวมไปถึงแดนหน้าที่เป็น เอส เอส ต่ำนะครับอ่าจะช่วยให้เราเนี่ยมีโอกาสทำประตูนะครับผมจากลายแดนหน้าสามตัวโดยที่จะไม่ได้เยื้องกันออกไปไกลมากนะครับผมถ้าเป็น แอล ดับเบิลยู เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะครับผมมันจะทำให้กองหน้ามันเชื่อมกันยากนะครับเพราะว่ามันอยู่ในลายที่แบบไกลกันนะครับแต่ว่าเมื่อเราจับมันมาเล่น เอส เอส ด้วยกันเนี่ยลายกองหน้าของเราจะสามารถเชื่อมกันชิ่งวันทูได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้รอเก็บบอลได้ก่อนครับตอนนี้ยังโดนคู่แข่งบอมอยู่ครับมา เก็บบอลได้แดนกลางครับหนึ่ง สองอ่ะต่อบอลแบบนี้นะครับแดนกลางหนึ่ง สองไปนะครับกับกองหน้านะครับอ่าจังหวะนี้โดนคู่แข่งเข้ามาสกัดแล้วครับ อ่ามีพื้นที่แบบนี้ลองใส่ลูกสูตรดูนะครับผมอ่าแล้วก็ซัดเลยครับจังหวะแบบนี้ อ่า ส่วนตั้งจังหวะเตะมุมก็พยายามเล่นลูกสูตรก็ได้นะครับแบบนี้นะนะครับผมตัวไหนพลิกบอลดีๆครับพลิกยิงไปเลยครับเข้าไม่เข้าอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้ามันเข้าก็มันจะเป็นผลดีต่อเรานะครับผมอ่าจังหวะเตะมุมเนี่ยก็เหมือนได้จุดโทษนะครับถ้าเรามี set play ที่ดีนะครับ อ่าจังหวะนี้คู่แข่งมาเลยครับแล้วก็เรียบร้อยเหมือนกันครับอ่ายังกินกันไม่ลงครับจังหวะนี้หนึ่งหนึ่งครับ โอ้โหสตอยคอฟครับจังหวะนี้แทงมาให้แล้วก็จุ๊บธงไปหนึ่งทีครับ อ่าไม่เป็นไรครับ อ่าจังหวะนี้จ่ายบอลพลาดนิดนึงเลยครับ มาเก็บบอลให้ได้ก่อนครับแดนกลางของแผนนี้แน่นปึ๊กเลยนะครับเก็บบอลได้เนี่ยพร้อมสวนทันทีนะครับ มาครับเก็บบอลได้ปุ๊บอ่า แทงครับ ขึ้นหน้าอ่าทะลุช่องมาเลยครับถ้ามีจังหวะทะลุช่องก็ทะลุไปครับแล้วก็ยัดให้กับกองหน้าอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นหน้าต่ำนะครับอ่าเนย์มาร์เนี่ยอาจจะเป็น ปีกธรรมชาตินะครับแต่ว่าจะมาเล่น เอส เอส เนี่ยเขาก็จะรู้ช่องของเขาเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันจะรู้ลายเลยว่ามันต้องวิ่งไปตรงไหนนะครับผมอ่าพวก อ่าเบลมันก็เหมือนกันนะครับผมมันก็จะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาของแต่ละคนที่แบบถนัดแต่ละเท้านะครับผมอ่าเห็นไหมมันจะวิ่งเติมเหมือนเป็นปีกเลยแต่มันจะไม่ได้แบบออกไปทางริมเส้นเยอะนะครับผมอ่าการจัดแผนแบบนี้ก็มีส่วนช่วยได้เยอะเลยนะครับผมอ่า เล่นให้แบบเรามีความอันตรายมากขึ้นนะครับเป็นหน้าสามคนนะครับกลางก็สามนะครับผมอ่า หลังสี่ สี่ สาม สามแบบนี้เก็บบอลได้เยอะมากๆนะครับทุกคนเห็นไหมนะครับวิ่งมันจะวิ่งเฉียงออกมาแล้วก็มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆปีกอัตโนมัตินะครับผมอ่าแม้ว่าจะเล่นเดดก็ตามนะครับเราสามารถที่จะแทงชิ่งได้ตลอดนะครับผมอ่า มาครับเดี๋ยวรอเก็บบอลก่อนครับจังหวะนี้ มาครับครึ่งหลังมา แทงหน้าเลยครับอ่าเห็นไหมเบลวิ่งแล้วนะครับผมถ้าเรามีปีกที่เร็วๆเราใช้ความเร็วจากปีกได้เลยนะครับผมเพื่อที่จะเข้าโจมตีคู่แข่งนะครับอ่าทั้งสองข้างเลยนะครับ เก็บบอลได้ครับแดนกลาง แดนกลางต่อบอลกันแบบนี้ครับออกซ้ายออกขวาได้นะครับผมอ่ารวมไปถึงกลางรับที่แบบคอยขึ้นมาเติมเกมแล้วก็วิงแบ็กถ้าไม่มีพื้นที่ไปก็คลึงบอลก่อนเข้ากลางนะครับยัดมาให้กับกองหน้าหน้าพักกลางลงมากลางอีกครั้งหนึ่งยัดหน้าพลิกนะครับจังหวะนี้ เขาเข้ามาบวกเราแล้วแหละนะครับผมอ่ะ ถ้ามีจังหวะได้ฟรีคิกก็ปล่อยของไปเลยนะครับผมอ่ะเอาตัวไหนมายิงก็ได้นะครับอยู่ที่ว่าเราจะเล่นลูกสูตรไม่เล่นลูกสูตรนะครับแต่ว่านี้เดี๋ยวชิน่าจะปั่นเลยแล้วกันนะครับผม มาปั่นโชว์ไปหนึ่งดอกนะครับวิธีการปั่นนะครับเล็งประมาณนี้นะครับลูกบอลเฉียงกับเสานะครับผมแล้วก็ปาดโค้งๆให้ได้ประมาณองศาเท่านี้นะครับแล้วก็กดปั่นได้เลยนะครับลากแบบนี้เลยนะครับถ้าเป็นตัวไหนที่ปั่นดีๆนะครับอย่างพวกเนย์มาร์เมสซี่นะครับ โอกาสที่จะเข้ามีสูงนะครับพวก The Boy Modric เนาะนะครับอ่าตัวไหนที่ปั่นดีๆก็พยายามจัดหาลงทีมด้วยนะครับอ่าช่วยให้เราได้ประตูที่แบบ ไวแล้วก็มีผลสกอร์ที่เยอะมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเรายิงได้จากลูกปั่นลูก set play อะไรแบบนี้นะครับอ่าช่วยให้เราโกงคู่แข่งได้เยอะมากขึ้นนะครับผมอ่าสำหรับวิธีการเล่นนะครับอ่า มาครับดักบอลก่อนครับอันดับแรกครับ จังหวะนี้ได้โขกเลยครับโขกแล้วเคลียร์เลยครับอ่าอย่าพยายามจ่ายบอลสั้นนะครับถ้าอยู่กรอบเขตโทษนะครับเคลียร์ไปเลย จังหวะนี้คู่แข่งได้ยิงแล้วก็ กดยิงต่อเนื่องเลยครับจังหวะนี้ เสียสติไปแล้วครับสำหรับคู่แข่งโดนไปขนาดนี้ครับ มาแทงต่อเลยครับใช้ความเร็วนะครับผมจังหวะของกองหน้าของเราครับดักได้ครับลูกนี้แล้วกดปั่นเรียบร้อยครับจังหวะนี้ดักได้ครับอาจจะไม่ได้มีอะไรจากการขึ้นเกมรุกนะครับจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เราเติมขึ้นมาแล้วเราดักได้พอดีนะครับผมและวันนี้คู่แข่งก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับผม ไปไม่เป็นเลยครับเพราะว่ากลางแผนนี้มันจะช่วยให้ support ทั้งแดนหน้าแดนกลางแดนหลังนะครับผมอ่าชิ่งกันได้หมดเลยนะทุกคนพยายามลองชิ่งกันดูนะครับแผนนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับตอนนี้ชิน่าเนี่ยปรับเปลี่ยนมาใช้แผนนี้แล้วนะนะครับอ่าลองไปเล่นกันดูครับง่ายๆเลยแผนนี้ครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม